จิ้มลิงก์ด้านล่างไว้รอเลยนะครับใครจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วพิมพ์เลข5ขึ้นมา ใครจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วนะครับพิมพ์เลข5ขึ้นมาครับพิมพ์5รัวๆขึ้นมาครับ พิมพ์5รัวๆขึ้นมาเลยครับต่อไปเป็นเลขก่อนดังนะเมื่อกี้ย้อนหลังให้ ก่อนดังไม่รู้ว่าจะดังไหม ก่อนดังไม่รู้จะดังไหมแต่สำหรับผมนะครับคือมันดังแน่นอน มันดังแน่นอนครับ แห้งสีไก่ฮอนมือแห้งสีดัง สวัสดีคุณจอห์นนี่ครับจอห์นนี่หวังนะครับ พิมพ์หามาพี่น้อง71ครับสำหรับคนที่ไม่ทันนะครับ ก็ยังว่า71นะ <laughs> ก็ยังว่า71แม่นบ่71บ่ 71ครับก็ยังว่า71แม่นบ่71ตัวเปิดครับตัวเปิด71นะ นะเราต้องเข้าใจด้วยนะว่า เราต้องเข้าใจด้วยว่า กว่าผมจะพูดไปนะครับกว่าผมจะพูดไปกว่าทุกคนจะพิมพ์มานะครับมันจะมีเวลาที่แบบ มันจะมีเวลาแบบ คือเขาเอิ่นนี่ยังล่ะกว่าทุกคนจะได้ยินเสียงผมนะครับประมาณ 4-5 วินะครับประมาณ 4-5 วิเพราะฉะนั้น นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าผมบอกให้ทุกคนพิมพ์เลข5นะ กว่าทุกคนจะพิมพ์มาได้ก็นับไปประมาณ 5-6 วินะครับ ประมาณ 5-6 วิทุกคนจึงสิเริ่มพิมพ์ นะ บางคนก็พิมพ์ไม่ทัน นานแล้วนะครับแต่ว่า บางทีเขาอาจจะได้ยินนะครับเขาอาจจะเพิ่งได้ยินก็มี สวัสดีคุณมารานะครับสวัสดีครับคุณปานด้วยสวัสดีครับผม คุณจันสอนนะครับ สำหรับท่านใดนะครับ อยากได้เลขมัดเดียวพี่น้องนะครับ เลขมัดเดียวรัฐบาลงวดนี้พิเศษ พิเศษมากๆครับนะ มัดเดียวรัฐบาลงวดนี้บอกเลยพิเศษมากๆผู้ใดเข้ากลุ่มก่อน ผู้นั้นได้ก่อน ใครเข้ากลุ่มก่อนได้ก่อน นะ ใครเข้ากลุ่มก่อนได้ก่อนครับใครอยากได้เลขหมัดเดียวรัฐบาล จิ้มลิงก์ด้านล่าง เข้าไปเอาในกลุ่ม ตามนั้นเลยตามนั้นเลยครับ ใครอยากได้หมัดเดียวรัฐบาล ก่อน จิ้มลิงก์ด้านล่างตรงนี้นะครับจิ้มคำว่าจินนี่เสกทรัพย์ จิ้ม ดูเพิ่มเติม จิ้มดูเพิ่มเติมนะครับจิ้มดูเพิ่มเติมแล้วจิ้มลิงก์ นะครับเข้าไปแล้วเพิ่มเพื่อนแจ้งแอดมิน แจ้งแอดมินว่าอยากเข้ากลุ่มนะครับ แจ้งแอดมินว่าอยากเข้ากลุ่มเดี๋ยวแอดมินดึงเข้ากลุ่มให้ เลขชุดก่อนดังรัฐบาลงวด1 กุมภาพันธ์ 2565นะครับ1 กุมภาพันธ์ 2565ก่อนดังรัฐบาล1 กุมภาพันธ์ 2565ครับ เราไปดูตัวแรกกันก่อนเลย เราไปดูตัวแรกกันก่อนเลยครับ ตัวแรกนะครับ ก่อนดังรัฐบาล1 กุมภาพันธ์ 2565ครับ ตัวแรกตามนี้เลยทุกคน รัฐบาลตัวก่อนดังนะครับหรือก่อนอั้นนั่นแหละอันเดียวกันนะครับชุดเดียวกันนะ ก่อนดังหรือก่อนอั้นนะครับ เลขหน้า เป็นเลข8ครับ ชอบไหม8อะไรชอบไหมครับทุกคนชอบไหม8อะไรพิมพ์ขึ้นมานะใครชอบ8อะไรพิมพ์ขึ้นมาจ้ะ ใครชอบ8อะไรพิมพ์ขึ้นมาได้นะครับแนวทางรัฐบาล ก่อนดังหรือก่อนอั้นนะครับอันเดียวกัน งวดนี้ปัง3ตัวครับอู้สาธุพี่น้องนะครับ เอาแบบงวดก่อนจ้านะครับใช่ไหม ว่าจะอาบน้ำว่าอาบ โอเคได้เลขก่อนค่อยไปอาบผมกว่าท่านได้อาบน้ำขึ้นกันนี่เหนียวตุยตุยตุย เหนียวนะตอนนี้แบบนะบอกเลยนะครับอยากอาบน้ำมากครับท่านได้อาบน้ำอยู่พี่น้องนะครับ บางคนโอ้ยถือกินแล้วผมเนี่ย <laughs> ชอบ5อะไรพิมพ์ขึ้นมาครับ ชอบ5อะไรพิมพ์ขึ้นมานะฝากแชร์เรื่อยๆเลยครับฝากแชร์ให้คนที่ยังไม่ได้เข้ามาได้มาดูได้มาเห็นครับ แชร์ให้คนที่ยังไม่ได้มานะครับแชร์ให้เขาเห็นนะครับแชร์ให้เขาเห็นครับ นะ